ในข้อที่ 5 นะครับ เขาบอกว่าสามเหลี่ยม ACE มีความเป็นรูป 94.25 นะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลมานะ AB เท่ากับ 6 ใส่ไปละ BC เท่ากับ 12 ใส่ไปละ CD เท่ากับ 15 ใส่ละ DE 21 AE 40.25 คุณลองมาคิดความเป็นรูปว่ามันตรงกับตัวนี้ไหม 6 บวก 12 เป็น 18 ฝั่งนี้เป็น 18 แล้วนะครับ ด้านนี้ 15 บวกกับ 21 เป็น 36นะแล้วก็ด้านนี้นะครับอีก 40.25 นะครับ 18 บวกกับ 36 เป็น 54 แล้วไปบวกกับอีก 40.25 มันก็ได้ 94.25 ก็ตรงนะครับ ตรงกับที่เขาบอกมานะ ความเป็นรูปของ ACE ความเป็นรูปของรูปใหญ่เนี่ย ACE เขาบอกว่าได้ 94.25 โอเค ไม่ได้มีอะไรผิดนะครับ ต่อนะครับ โจทย์อยากได้พื้นที่ของสี่เหลี่ยม ABDE อยากได้พื้นที่ของรูปนี้ครับอยากได้พื้นที่ส่วนนี้นะครับเดี๋ยวคิดกันดูว่าเราจะหาพื้นที่ตรงนี้ได้ยังไงนะครับ มันไม่มีสูตรอันไหนที่จะคิดพื้นที่ของสี่เหลี่ยม ABDE ได้โดยตรงไม่มี แต่ลองนึกนะครับ ถ้าเราคิดพื้นที่ของสามเหลี่ยมนี้ก่อน แล้วหักออกแล้วหักออก หักออกด้วยตรงนี้ครับ หักออกด้วยตรงนี้มันจะเหลือแค่ ABDE ป่ะดูออกไหมครับงั้นก็คือเอาสามเหลี่ยมมุมฉากรูปใหญ่หักออกด้วยสามเหลี่ยมมุมฉากรูปเล็ก เอาสามเหลี่ยมมุมฉาก ACE หักออกด้วยสามเหลี่ยมมุมฉาก BCD ก็จะเหลือเป็นสี่เหลี่ยม ABDE ที่ต้องการ ดูออกไหมครับครับคิดพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉากรูปใหญ่ พื้นที่สี่เหลี่ยม ABDE เท่ากับ เอาพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉาก รูปใหญ่ ACE ลบด้วย พื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉากรูปเล็ก พื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉาก BDE ก็จะเหลือตรงที่เราต้องการนะครับ อ่ะ ACE ครับ รูปใหญ่นะครับ เราก็จะมอง ด้านนี้เป็นฐานนะ มอง CE เป็นฐาน มอง AC เป็นสูงครับ เพราะว่าสองด้านนี้มันตั้งฉากกันอยู่ครับ สองด้านนี้มันตั้งฉากกันอยู่ ฐานกับสูงเป็นด้านที่ต้องตั้งฉากกันครับ ซึ่งเราเห็นแล้วว่ารูปนี้รูปใหญ่นะครับ CE กับ AC ตั้งฉากกันครับ นะ เจ้ารูปนี้นะครับ CE กับ AC ตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้ CE เป็นฐานนะครับ มอง CE เป็นฐานนะครับ แล้วก็มอง AC เป็นสูงนะครับ ฐานก็คือ CE สูงก็คือ AC นะ ขณะที่เจ้าสามเหลี่ยมเล็ก เจ้าสามเหลี่ยมมุมฉากอันสีชมพูนะครับ BCD นะครับ ตอบครูก่อนครับ เด็กๆเห็นด้านไหนตั้งฉากกันครับ ด้านฐานกับสูงต้องเป็นด้านที่ตั้งฉากกัน เด็กๆเห็นอะไรตั้งฉากกันครับ เนี่ยเจ้ารูปเนี้ย BC กับ BC ตั้งฉากอยู่กับ ก็คือ CD ตั้งฉาก เนี่ย CD ใช่ไหมครับ ตั้งฉากอยู่กับ BC ใช่ป่ะ CD ตั้งฉากอยู่กับ BC นะครับ งั้นเราก็มองให้CD เป็นฐาน ให้ CD เป็นฐาน แล้วก็ BC เป็นสูงนะครับ ทีนี้ก็แทนค่าเลยนะครับ แทนค่าตัวเลขแล้ว จากรูป CE ยาวเท่าไหร่ครับ CE ยาวเท่าไหร่เด็กๆเรามองดูซิ C ถึง E C ถึง E 36 15บวก21เนี่ย C ถึง E 15บวก21เป็น36โอเคนะ AC A ถึง C ครับ ยาวเท่าไหร่ครับ 18 6บวก12 18ไปลบกับของรูปเล็กนะครับ CD C ถึง D เท่าไหร่ครับCD CD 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 ก่อน15 BC 12โอเค2ไปตัด18ได้9 36คูณ9 324ไปลบด้วยอันนี้นะครับ2ไปตัด12ได้6 15 6ได้90งั้นพื้นที่ก็เลยออกมาเป็น234นะครับ ตารางเมตร มีตรงไหนที่งงๆบ้างหรือเปล่าครับ